ดีค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำหนังสืออ่านเตรียมสอบตำแหน่งนักวิชาการคลังกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื้อหาที่ออกสอบ หนึ่ง พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังภาครัฐ พ.สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สอง พระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พ.สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สาม ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่ายเงินการฝากเงินการเก็บรักษาเงินและการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้า ประกาศกระทรวงการคลังเรื่องมาตรฐานการบัญชีภาครัฐและนโยบายการบัญชีภาครัฐ พ.สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมถึง ฉบับที่สอง พ.สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หก ความรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลหรือประเด็นปัญหาด้านการเงินการคลังการพัสดุและการงบประมาณ เจ็ด ความรู้ที่เกี่ยวกับงานตามลักษณะงานที่ปฏิบัติของตำแหน่งที่สมัครสอบ